กองทุน ThaiESG นะครับ เป็นกองทุนใหม่ที่จะเริ่มขายในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นกองทุนนะครับที่มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญสองอย่างครับ อย่างที่หนึ่งก็คือตั้งใจจะส่งเสริมให้ตลาดทุนไทย บริษัทจดทะเบียนไทย ให้ความสนใจเรื่อง อี เอส จี ให้มากขึ้น ในส่วนนี้เนี่ยเทรนด์ อี เอส จี เป็นเทรนด์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ผมเคยคุยกับนักลงทุนระดับโลกหลายกองเลยนะครับ กองทุนสำคัญสำคัญที่มีเงินเป็นหลายๆแสนล้าน มีกฎเกณฑ์ภายในกองดังกล่าวว่าทุกคนจะต้องเข้าตัวของ อี เอส จี Rating ถ้าไม่เข้าเกณฑ์ของเขาเนี่ยไม่สามารถลงทุนได้ การที่เราให้ความสนใจเรื่องนี้ก็จะทำให้หุ้นไทยเนี่ยเข้าสู่เกณฑ์มาตรฐานมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันเนี่ยในระดับของประเทศ ประเทศไทยก็ถูกกดดันจากประเทศต่างๆ ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม มีเรื่องของ Carbon Neutrality มีเรื่องของ Net Zero เป้าหมายต่างๆที่ถูกประกาศออกมา ประเทศไทยก็ได้ตั้งเป้าหมายนะครับ Net Zero สองพันหกสิบห้า ซึ่งในส่วนนี้ก็มีความจำเป็นที่ทุกภาคส่วนต้องรวมพลังกันในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ กองทุน อี เอส จี จะเป็นกองทุนที่ตั้งใจเลยนะครับว่าจะเอาเม็ดเงินทั้งหมดเนี่ยลงทุนในหุ้นไทยหรือพันธบัตรไทย ในบริษัทที่สามารถเข้าสู่เกณฑ์มาตรฐานเรื่อง อี เอส จี ของเราได้ อยากให้ทุกคนที่ซื้อนะครับ อยากคิดเงี้ยว่าซื้อไปนอกจากซื้อเพื่อลงทุนแล้วเนี่ยเป็นการซื้อเพื่อสร้างอนาคตให้ประเทศไทย เป็นการซื้อเพื่อให้สิ่งแวดล้อมได้รับการดูแลที่ดีขึ้น สังคมได้รับการดูแลที่ดีขึ้น ธรรมาภิบาลที่โปร่งใสมากขึ้น ในประเด็นที่สองเนี่ย ทางตลาดทุนไทยก็มีความปรารถนาร่วมกับทางกระทรวงการคลังให้คนไทยมีการเก็บออมที่มากขึ้น ปัญหาเรื่องเอจจิ้งกำลังมาสู่ประเทศไทย การเก็บออมที่เพียงพอต่อการใช้ในระยะยาวสำหรับช่วงเกษียณอายุเนี่ยก็มีความสำคัญ เพราะในขณะนี้คนไทยเนี่ยจากที่เคยเสียชีวิตอายุ เจ็ดสิบ ตอนนี้ก็ แปดสิบ แปดสิบห้า ก็หมายความว่าเราต้องเตรียมเงินให้พออีก สิบ ปีหรือ สิบห้า ปีที่เพิ่มขึ้นมา ในการดำเนินการดังกล่าว ก็อยากให้มีแรงกระตุ้นที่เพียงพอ ทางกระทรวงการคลังก็มีความเมตตานะครับ ที่ให้กองลดภาษีอีก หนึ่งแสน บาท เพิ่มเติมจาก ห้าแสน บาทที่มีอยู่เดิม ขณะนี้นะครับก็มีความตั้งใจอย่างรวดเร็วของทาง อินดัสทรี ทางตลาดเองเนี่ยก็มีบลจ. สิบหก แห่ง ตั้งใจอยากจะทำกอง ยี่สิบ กว่ากอง ที่จะเป็นทางเลือกให้กับทุกคน แล้วด้วยตัวมันเองผมคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดจังหวะหนึ่ง ราคาหุ้นที่ตกก็หมายความว่าระยะยาวเนี่ยโอกาส อัพไซด์ก็จะมากขึ้น แล้วบวกกับเรื่องของการส่งเสริม อี เอส จี ทำประโยชน์เพื่อสังคม กองนี้ก็น่าจะเป็นกองที่น่าสนใจอย่างยิ่งกองหนึ่งครับ